สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ฉายหนังก่อนค่ะ <laughs> ฉายหนังก่อนดูป้ายก่อนนะคะ ดูรายการสินค้านะ จากข้างบนลงมาแคปหน้าจอไว้ก็แล้วกัน
ดึงมันทางนี้หน่อย
นะถ้าใครนะ
มันบังมันบัง
ทำไม่เป็นดูไม่ทัน ติดต่อทางไลน์ป้ากิ๊กบอกส่งรายการสินค้าให้ดูหน่อยค่ะป้ากิ๊กก็จะส่งให้ดูนะคะ เบอร์ติดต่อป้ากิ๊กค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0807527300 อันนี้ส่งให้ดูไม่ได้นะ คุยได้อย่างเดียว ถ้าจะอยากดูก็เข้าไลน์ป้ากิ๊กค่ะ yupalai2499 นะคะ นะพิมพ์จากตรงนี้ถึงตรงนี้
ตัวเขียนเล็ก
ตัวเขียนเล็กคุณลุงบอกทุกวันเลยค่ะ ตัวเขียนเล็กนะคะ ห้ามพิมพ์ตัวใหญ่นะ โอเคค่ะ วันนี้ที่จริงนะ มันก็ซ้ำซากนั่นแหละ แต่ที่จริงป้ากิ๊กไม่ได้เน้นว่าจะให้ปลูกผักไผ่ปลูกไอ้นู่น ปลูกไอ้นี่ นี่ค่ะ หลัก เนี่ย เรื่องจริงอยู่ที่ฮิวมัส จริงยังไง ป้ากิ๊กอยากให้ทุกคนใช้นะคะ เอามาปลูกในน้ำคุณลุงบอกว่าถ่ายในน้ำอีกแล้วคนไม่ชอบดู ตัวนี้ค่ะ มันช่วยเราได้มากๆเลยป้ากิ๊กเอามาปลูกในน้ำโดยที่ไม่ใช้ปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะ ใช้2ตัวก็คือฮิวมัสกับนี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสาวโลโดซูโดโมเนตของป้ากิ๊กนี่2อย่างเลี้ยงผักแพรวได้ค่ะ สวยไหม แล้วก็ที่เคยบอก ทำน้ำแม่ปุ๋ย วันนี้ไม่ต้องยุ่งยากแล้วนะคะ ไม่ต้องทำแล้วแม่ปุ๋ย เอาแบบง่ายที่สุดเลย ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทำนะคะ ใส่ลงไปในน้ำเลย เรื่องจริงไหม จริงไหมป้ากิ๊ก เดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะ ทดลองแล้วถึงจะมาพาทำ นี่ค่ะ อันนี้รากของเขา 2กิ่งนะคะ 2แขนง 2กิ่งเล็กๆอะที่ป้ากิ๊กปลูกเนี่ย เดี๋ยวจะกวนน้ำให้ดูนะคะ น้ำนี่ขาวเห็นไหม ขาวเพราะว่า ออกขุ่นขี้โคลนนิดๆ ก็คือฮิวมัสนั่นแหละ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะกวนให้ดูนะ กองอยู่ข้างล่าง ใส่ไปแก้วเดียว เห็นไหมคะ ขุ่นขึ้นมาละ เป็นน้ำขี้โคลนละ นี่ค่ะ เลี้ยงง่ายไหม ไม่ต้องรดน้ำ อยากให้ทุกคนปลูก คือไม่มีเวลาเนาะ แล้วผักเนี่ย ผักแพรวเนี่ยนะคะ เป็นผักที่ทุกคนชอบ เพราะว่า เอาไปกินเป็นผักสดได้ทุกอย่างนะคะ เอาไปกินกะลาบกับ แหนมเนืองกับอะไรได้หมดทุกอย่าง แล้วก็เอาใส่น้ำพริก น้ำพริกปลาดุก น้ำพริกปลาร้า ใส่ยำหน่อไม้ คนเหนือเขาเอาใส่ไอ้แกง อะไรนะ เหมือนต้มยำไก่นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่ายำจิ้นไก่อะไรประมาณเนี้ย
ยำชิ้นไก่
แล้วก็ลาบเมืองนะคะ กินกับลาบเมืองอร่อยมาก เอาไปใส่ลาบก็อร่อย อยากให้ทุกคนมีไว้ ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ ไม่ต้องไปเลี้ยงไม่ต้องไปทำอะไรเขาเพียงแต่ทำแบบนี้ เอามาแช่น้ำนะคะ ให้เขาออกราก นี่ค่ะ อันนี้รากเต็มแล้วไม่มีเวลาเอาลง แค่นี้ก็เอาลงลังโฟมได้ แล้วไม่ต้องเอาลงเยอะนะคะป้ากิ๊กลงไปแค่2ต้นอย่างนี้ เนี่ย แล้วกลายมาเป็นอย่างนี้ สวยไหม วันนี้จะเอาตัวนี้ลงค่ะ แล้วก็จะผสม ตัวนี้ฮิวมัสให้ดูนะคะ ว่าป้ากิ๊กใส่ไปยังไง เนี่ยป้ากิ๊กเอามาจุ่มน้ำไว้ ประมาณ1อาทิตย์ รากออกตรึมละ โหระพานะคะ โหระพาเด็ดเอามาแล้วก็เอามาเสียบไว้ รากออกตั้งแต่ข้างล่าง แต่ข้างบนออกเยอะเลย ก็จะเอามาจุ่มลงในลังโฟม ก็จะกลายเป็นโหระพาต้นใหญ่ๆนะคะ มีกิ่งก้านสาขาให้เราเอาไว้เก็บกิน โดย ใช้ฮิวมัสกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วเป็นผักอินทรีย์ไหม สบายเลย นะ บ้านไหนแอนตี้ ปุ๋ยไฮโดรโปนิก มีผู้ป่วยไม่อยากกินกลัวสารตกค้าง มาเอาสูตรนี้ไปทำค่ะ ต่อไปนะคะ เอาน้ำใส่ในลังโฟมเลยนะ ใส่ลงไปป้ากิ๊กหาฝาไม่เจอเพราะว่าซื้อไว้นานลังเนี่ยมันซ้อนๆกันอยู่หลังบ้าน แล้วก็รีบด้วย ก็เลยเอาฝาที่มันเล็กกว่าลอยลงไปอย่างนี้เอามาก่อน แล้วจะไปหาฝาใหญ่อย่างนี้มาเปลี่ยนนะคะ แล้วทำไมมีหลายรู อันนี้จะเอาพลาสเตอร์มาปิดพลาสเตอร์อย่างนี้นะคะ เอามาปิดไว้ ไม่เอาป้ากิ๊กจะใช้ตรงนี้ที่เดียว ที่เจาะเยอะก็คือ เอาปลูกอย่างอื่นมาก่อน เป็นคนอยู่ไม่สุข เพราะฉะนั้นลังจะฝาจะไม่ว่าง <laughs> จะเจาะเต็มไปหมด อ้าว ง่ายนิดเดียวนะคะ เนี่ย เดี๋ยวค่อยเอาใส่เนาะ เดี๋ยวผสม ฮิวมัสให้ดูว่าป้ากิ๊กใส่ยังไง นะคะ เนี่ย น้ำถ้าเยอะ ตัวนี้นะคะ ไม่มีผลไม่มีอันตรายใส่มากใส่น้อยได้หมด แต่ว่าใส่เยอะเกินไปก็เปลือง เวลาใส่ลงไปแล้วก็คนดูเนาะน้ำเนี่ยให้ขุ่นๆสักหน่อย
ตั้งต้นไว้ก่อนแก้วหนึ่งก่อนอะไรก็ว่าไป
จะเอาแก้วนึงก่อนแล้วเราก็คนดู ฮิวมัสถุงละ1กิโลกรัมนะคะ เราก็ใส่ไป1แก้วก่อน เอาแค่แก้วเดียวก่อนเนาะ แค่นี้ โอเคเลยป้ากิ๊กว่าแก้วเดียวนี่เหลือเฟือเพราะอันนี้ก็คงใส่แก้วเดียวนั่นแหละ พอละแก้วเดียว เวลาเลี้ยงเราก็สังเกตถ้าใบเขียวๆอย่างนี้นะคะแสดงว่าปุ๋ยเขาพอแล้วเราก็ไม่ต้องเติมแต่ถ้าเลี้ยงไปใบเหลืองๆใบซีดๆดูไม่สวยดูขาดธาตุอาหารเราก็เติมฮิวมัสเข้าไปอีกสักหน่อย นะ ไม่ง่ายไหมสูตรป้ากิ๊กเนี่ย เขาก็กินน้ำปุ๋ยในนี้แหละธาตุอาหารอยู่ในนี้หมดเลย ฮิวมัสนี่มี NPK ครบเลยนะคะตามที่เขาผลิตขึ้นมาเขาไปเอาขึ้นมาแล้วเขาก็มาปรับความเป็นกรดเป็นด่างอะไรของเขาเขาบอกมีธาตุอาหารครบเลย เดี๋ยวนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวนี้ นั่งไปนั่งมาจะงงแล้ว ใส่ครึ่งแก้วก็พอนะคะ แค่นี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทำไว้นะคะ ใครไม่มีหัวเชื้อติดต่อมาหาป้ากิ๊กเอาไปขยายไว้ แล้วก็ไม่หวงสูตรด้วยนะน้องๆที่ซื้อไปก็ถามมาทางไลน์แชทมาถามมาป้ากิ๊ก วิธีขยายทำยังไงป้ากิ๊กก็บอกหมดนั่นแหละ เนาะ ช่องป้ากิ๊กเนี่ยไม่มีกั๊กนะคะ อยากให้ทุกคนมีผักไว้กินเห็นไหมเสร็จเรียบร้อยเอาตัวนี้ลงไปเลย ใส่ลงไปนะคะ เอาอะไรเจาะ ไอตัวเจาะตรงนี้ป้ากิ๊กหายไปไหนหมดให้ FC ไปหมดแล้วป้ากิ๊กเอาเขาเรียกอะไรตัวอะไรนะพ่อที่
เหล็กเจาะ
ไอที่เสียบไฟฟ้าน่ะ หัวแรงเหรอไม่ใช่เหรออะไร
หัวแรงนะ
นั่นแหละเอาไปเสียบแล้วก็
ใครมีอะไรก็เจาะเอาไม่ยากหรอก
มีดก็เจาะได้ให้มันพอดีเวลาเจาะก็คือเอาเนี่ยเอาถ้วยเนี่ยคว่ำลงไปนะคะแล้วก็เอาปากกาขีดแล้วเวลาเจาะเราก็เจาะข้างในอย่าไปเจาะข้างนอกแล้วมันจะหลวมใส่ลงไปแล้วจะผุบลงไปเนาะ
ปากกาขีด
ขีดเสร็จแล้วก็เจาะข้างใน เนี่ยเห็นไหม พอดีละ ตรงนี้ก็ลงไปกินน้ำนะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวนะถ้าเป็นกอใหญ่ๆเป็นกอแตกออกมาอย่างนี้ป้ากิ๊กก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูเนาะ ให้ดูว่าได้ผลจริงไหมอันนี้จะไปเอาเทปมาปิดไว้ ต้องมาเช็ดให้แห้งก่อนนะคะเพราะป้ากิ๊กล้างเขา
นี่ ดูอันนี้
เดี๋ยวจะให้ดูอันนู้น สนใจก็ไปทำนะคะไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยไว้อย่างเงี้ยแล้วนี่ป้ากิ๊กยังไม่ได้ตัดนะแต่ขนาดเนี้ย เดี๋ยวจะมาตัดค่ะตัดเอาไปกินตัดเสร็จแล้วโอ้โหแตกออกแตกออกเป็นพุ่มใหญ่ๆเลย
ถ้าไม่ตัดตายบอกด้วย
เต็มลังโฟมเลย
ถ้าไม่ตัดมันตาย
ถ้าปล่อยให้แก่แล้วจะตายต้องตัดนะคะตัดแล้วเขาจะเป็นสาวเหมือนกับแต่งเข้าบ่อยๆ แต่ด้วยความภูมิใจนะสวยมากป้ากิ๊กชอบจังเลยเนี่ย
เด็ดกินบ่อยๆ
ดูแล้วเพลินค่ะ สวยไหมผักอินทรีย์ของเราผัก นึกก็ไม่ออกว่าผักแพรวหรือผักไผ่ ผักแพรวถ้าคนทางเหนือนี่ก็จะเรียกว่าผักไผ่
พอเก้าแล้ว
ป้ากิ๊กมาอยู่นี่แล้วก็ติดนะคะ ติดคำเมือง อันนี้ เขารวมกันอยู่ แต่ป้ากิ๊กดูผักชีแล้วจะออกเหลืองนิดๆนะ สงสัยจะต้องเอาปุ๋ยมาเติมให้แล้วล่ะ เพราะว่าเติมครั้งเดียวนานละ อันนี้ครั้งแรกนะคะ ปลูกด้วยไฮโดรโปนิกครั้งแรกเลย แล้วไม่ได้เติมอะไร แล้วก็มาเติมน้ำแล้วใส่ฮิวมัสเข้าไป แต่ดูแล้วทำไมผักชีป้ากิ๊กว่า หรืออาจจะเป็นที่เขาแน่นเกินไปจะต้องมาตัดกินแล้ว นะเอาทีนี้มาดูผัก
เนี่ย ผักบุ้ง
เดี๋ยวดูนี่ก่อน อันเนี้ยเห็นไหม สวยมาก นี่รากตรึมเลย เนี่ย มีอยู่นี่สองกอค่ะ นี่กอหนึ่งกอนี่ชี้โดดชี้ดีออกไปรอบทุกทิศทุกทางเลย อันนี้ก็แน่นนะคะ เนี่ย มีผักไว้กินอย่างเงี้ยต้องขยันปลูกนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดผักชีละ อันนี้ ผักบุ้ง ผักบุ้งครั้งแรกก็ใส่ปุ๋ย A ปุ๋ย B แล้วต่อมานะป้ากิ๊กก็เติมน้ำ กับ นี่ ฮิวมัสเต็มเลยเป็นผงเป็นขี้ผงเต็มเลยฮิวมัสใส่ลงไปประมาณครึ่งแก้วแล้วก็เติมน้ำต่อไปก็ไม่ต้องใส่อะไรแล้วเติมแต่น้ำถ้าดูว่าใบเขาเหลืองหน่อยๆเราก็เอาฮิวมัสมาใส่นะคะเลี้ยงฮิวมัสไปตลอดเนี่ยต้องตัดกินละเพราะว่าตัดไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ยตัดแล้วเขาก็แตกแขนง
ก็ต่อไปจะปลูก
เนี่ยเป็นตออยู่ในเห็นไหมคะ
ใช้ฮิวมัสอย่างเดียวไปพูดปุ๋ยปุ๋ยทำไมอ่ะ
ต่อไปก็ใช้ฮิวมัสอย่างเดียวป้ากิ๊กจะไม่ใช้ปุ๋ย A ปุ๋ย B แล้วนะเพราะว่าทดลองแล้วมันโอเคเนาะเราก็เอาฮิวมัสกับไอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลง เนี่ยใครไม่มีผักกินนะคะผักบุ้งเอาไปทำหมูกระทะได้แล้วเนี่ย ต้องหาเวลาทำหมูกระทะละเยอะ
ใครชอบดินก็ปลูกดิน
<laughs> แต่ถ้าใครไม่อยากปลูกในน้ำก็ปลูกดินแต่ต้องขยันรดแล้วดินนะคะบางทีเป็นกรดเป็นด่างปลูกไม่งามปลูกผักบุ้งก็เส้นเล็กๆปลูกในน้ำได้ดีที่สุดค่ะผักบุ้งป้ากิ๊กทดลองแล้วให้เขากินน้ำเขาชอบน้ำแล้วเนี่ยอวบค่ะ ถ้าปลูกในดินน้ำไม่ถึงไม่อวบนะถ้าอยู่ในน้ำนี้เขาอวบนะ อวบมากนิ่มมากน่ากินนั่นโอ้โหสุดยอดเลยค่ะโอเคเนาะ คลิปนี้ก็คิดว่าทุกคนคงจะพอใจแล้วไม่ใช่ว่าไม่อยากดูผักไฮโดรโปนิก ปลูกในน้ำแต่วันนี้เอาใจคนที่ชอบปลูกอินทรีย์ 100% ค่ะ อย่าลืมนะคะไปปลูกผักไว้กินค่ะโอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้ากิ๊กด้วยนะเพื่อเปิดการมองเห็นนะคะกดติดตามกดครั้งเดียวพอแล้วไม่ต้องกดอีกค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปของป้ากิ๊กมาตลอดรัก FC ทุกคนค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะ